จิ้งจอกเฒ่า 27 กันยายน 2567 พักบ้าง จิ้งจอกเฒ่าเชื่อหุ้นไทย พักบ้าง พักนิด พักหน่อย แบบนอน รอปัจจัยบวกใหม่ เข้ามากระตุ้นให้นักลงทุน ระหว่างนี้ก็ถือโอกาสเลือกหุ้นใหญ่ พิมพ์นิยม ตอนราคาอ่อนกำลังลง เข้าไปทยอยสะสม ส่วนหุ้นเก็งกำไรก็ปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญ เปิดฉากตะลุมบอนกันไป ขาใหญ่ คุม SEI เกมหุ้น SEI ตอนนี้อยู่ที่รายใหญ่ ขาใหญ่ คุมชะตาราคาหุ้น ดังนั้น คิดจะกระโจนเข้าสู่วงโคจร SEI ต้องรู้เขารู้เรา กองทัพ NCL หุ้น NCL เปล่งประกายลำแสงสีเขียว เสื้อลายพราง สีกากี รหัส ทัพบก เรียก ทัพเรือ จิ้งจอกเฒ่าวิ่งขึ้น ภู ใช้กล้องส่องทางไกล พบ กองทัพเรือ สัญชาติไทย โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com